อายุน้อยร้อยล้าน The Special พบกับอดีตเศรษฐีเงินหมุน เจ้าของธุรกิจที่ขายดี แต่ไม่มีกำไรที่มีอยู่จริง
ไม่รู้สึกตัวเองว่ารวยเลยครับ รู้สึกว่าตัวเองมีแต่เงินหมุน
เคยติดลบกว่า 20 ล้าน วิกฤตหนักคุณพ่อเป็นมะเร็ง แทบไม่มีเงินสดไปรักษา
พอมาวันหนึ่งที่ธุรกิจเราเริ่มไม่ดี เริ่มไม่มีลูกค้าครับ สต็อกไม่มีมูลค่าครับ หรือง่ายๆเขาเรียกสต็อกเน่าเลยครับ
พลิกชีวิตด้วยออนไลน์กับคอร์ส 99 บาทช่วยชาติ สร้างอาชีพให้ผู้คนมาแล้ว 70 กว่ารุ่น 60,000 กว่าคน
ธุรกิจออนไลน์ไม่ได้ยากครับ เพียงแต่เราไม่ได้เข้ามาสัมผัสการทำค้าขาย ถ้าไม่ใช้ความรู้ใหม่ๆ เสริมเพิ่มเติมเข้าไป เราจะรอดจากวิกฤตการณ์นี้ยากมากๆ คอร์สออนไลน์ 99 บาท โมเดลธุรกิจแบบไม่มีสต็อกของเรานี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ได้ด้วยครับ
ติดตามได้ในอายุน้อยร้อยล้าน The Special วันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคม 2564 9 โมง